สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร โอ้ร้อนร้อน สกลนครเนี่ยร้อนมาก วันนี้คุณแม่ใส่สร้อยบักหลอดใหญ่นะ บักหลอดจะมีแต่ได้กับได้ใส่เข้าไปจะมีแต่ได้กับได้นะคะ วันนี้คุณแม่มีของมันลดราคานะคะ ลดราคาต่ำถูกสุดๆอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อยากแบ่งปันอยากแบ่งปันจริงๆเนาะ กางเกงเมื่อวานตัวละ600น่ะ หมดแล้วนะคะ เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวนะคะ เป็นสีครามสวยมาก ขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวนี้ อันนี้เอว32 34ใส่ได้ เอว32 34ใส่ได้นะคะ วันนี้คุณแม่โปรยท่าน500 บาทส่งให้ฟรีเลยมีตัวเดียว ขายมันหมดล้างสต็อกไปเลยนะคะ500 บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับกางเกงตัวนี้ สวยมากๆเลยนะคะ FC ขาสวยมากๆเลย มันเหลือตัวเดียวคุณแม่ก็เลยอยากขายให้นะคะ เหลือตัวเดียวก็เลยอยากขายให้ เป็นผ้าคามฝ้ายเขียนมืออย่างดีนะคะ เนี่ยเอว32ยืดออกได้ถึง3 34 35เลย สวยๆเลยนะคะ ขายถูกมากเลยโปรโมชั่นท่านอยู่ที่500 บาทส่งให้ฟรีด้วยนะคะเหลือตัวเดียวค่ะ มีตัวเดียวเท่านั้นนะคะ มีตัวเดียวเท่านั้น FC ท่านใดสนใจ F มาได้เลย ตัวเดียวนาทีทอง500 บาท ส่งให้ฟรีเลยนะคะ ส่งให้ฟรีเลยค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ ส่งให้ฟรีเลย F มาได้เลยนะคะ F มาได้เลย นาทีทองค่ะ ต่อมากางเกงหมดแล้วหมดเลย เหลืออยู่3เหลือ4ตัว ราคาตัดเนี่ยเฉพาะกางเกงตัวนี้ค่าตัด200 บาท แต่วันนี้คุณแม่มาโปรยท่าน150 บาทนะคะ เหลือเบอร์อะไรบ้างเดี๋ยวคุณแม่ดูให้ เสียงแหบเสียงแห้ง เหลือเบอร์31ค่ะ สวยมาก เหลือเบอร์31นะคะ คุณแม่สวยใส่29ก็ใส่31ได้ ถ้ามันใหญ่ก็กีบๆเข้าเป็นทวิตนะคะ นี่เอว31คุณแม่ใส่2 3ตัว เอว31ใส่สวยมากเลยนะ ใส่สวยมากเลยค่ะ FC ค่ะ ถูกมากด้วยนะคะ ค่าเย็บยังไม่ได้เลยอัดผ้ากาวให้อย่างดี อันนี้เอว31นะคะ ตัวนี้เอว32ค่ะ เอวจะใหญ่เราไปกีบทำกีบทวิตเข้า สวยเหมือนเดิมค่ะเอว32นะคะ150 บาท เสียงไม่มีแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องไป พ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ย นะคะ เอว32ใช่ไหมคะเมื่อกี้ ตัวนี้เอว32ค่ะ อันนี้เอว30เท่าไหร่ อันนี้เอว32ค่ะ ที่ตัวแม่ใส่นี่31 32มี2ตัว เอว30ก็ใส่32ได้ เอว33สรุปมี31 32แล้วก็33 31มี1ตัว32มี2ตัว33มี1ตัว F เลยนะคะ150 บาทสวยๆเลย หมดแล้วหมดเลยไม่มีอีกแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีท่านได้ F อีกนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะไม่มีให้ท่านได้ F อีกแล้วเพราะว่าค่าตัดยังตัวละ200 บาทนะคะ สวยงามมากเลยต่อมาเป็นกางเกงแบบแม่ใส่สวยมาก เป็นผ้าขาวม้านะคะ ดูเอวก่อน เอวนี่28ดูตุ๊กใส่สวยเหมือนคุณแม่ใส่เลย คุณแม่ชอบใส่มันใส่เย็นสบาย150 บาทค่ะเย็บยังไม่ได้เลยนะคะ สวยมากตัวนี้เอว28ค่ะ ตัวนี้เอว28นะคะ เอว28 150 บาทพ่อติดเอวให้หน่อย ติดเอวให้หน่อย28
28
เอว28ค่ะ เอว28นะคะ เป็นผ้าขาวม้านะคะอย่างดีสวยมาก เอว28ค่ะติดข้างนอกเลยนะพ่อ
ครับผม
เราเอว28นะคะ เอว28ตัวนี้ เอว30ค่ะ ตัวนี้เอว30เท่าคุณแม่ใส่เลย เห็นไหมคะสวยมากนะคะเป็นผ้าขาวม้านุ่มๆค่ะ ตัวนี้เอว30นะคะตัวละ150เอว30 29ก็ใส่ได้ค่ะ
เขียนไว้อยู่
ตัวนี้31ค่ะ ตัวนี้เอว31ค่ะ150 บาทนะคะเอว31ค่ะ เป็นผ้าขาวม้าอย่างดีเลยนี่เอว31
จ้ะโอเค
อันนี้เอว30ค่ะ เอว30ไม่ถึง30 29ค่ะ29ตัวนี้เอว29นะคะเอว29ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ช่างยุเป็นคนเย็บค่าเย็บตัวละ200แต่วันนี้แม่สวยมาโปรยท่านตัวละ150ตัวนี้ก็เอว28นะคะ เอว28ค่ะเอว28มี2ตัว29 30 31ค่ะ สวยงามมากๆเลย F มาได้นะคะ
เมื่อกี้เท่าไหร่ไม่รู้เลย
150 บาทเอว อันนี้อะไรเอว31ค่ะ
เนี่ย
เอว31อันนี้เอว28ค่ะเอว28พ่อตัวนี้ ต่อมาเป็นกางเกงสลง
อันนี้ ข้างล่าง31อันนี้28
เอว31ค่ะตัวนี้กางเกงสลง
อันนี้เอว 38 28
เอว31 150 บาทนะคะ อีกอย่างก็คือแกงหัวตึงตึงอยู่แต่100
จะเล่นมาเพื่อออกบ้านก็ได้เท่
ใส่เที่ยวใส่อะไรสวยมากตอนนี้เอว31ใหญ่ๆกว่าของคุณแม่นะเพราะเอวแม่29เอง อันนี้เอว31นะคะเป็นผ้าสลง ใส่ดีสวยมากเลยนะตัวละ150อัดผ้ากาวอย่างดีนะคะ อัดผ้ากาวอย่างดี150 บาทเอว31ตัวนี้ค่ะ เอว31นะคะท่านใด FF มาได้เลย เอว31ค่าเย็บยังไม่ได้นะคะ ตัวนี้เอวเท่าไหร่ ตัวนี้เอว29ค่ะ ไม่ใช่ตัวนี้เอว28เอว28ค่ะตัวนี้ มีเอว28แล้วก็เอว31นะคะผ้าสลงนะ ขายหน้าร้านตัวละ500นะคะ ท่าน F มาได้นะคะ F มาได้กางเกงสลงกางเกงแบบคุณแม่ใส่นะคะ ตัวละ150ขายนาทีทองตัวนี้เอว28ค่ะพ่อ
สำคัญเลยวะ
ต่อมาเป็นกระโปรงลายลิซ่าเยอะเลย เยอะมากๆเลย ตัวนี้ไซส์ XL ตัวนี้กระโปรงลายลิซ่านะคะเป็นผ้าคราม อันนี้น่ะ ลายลิซ่า คุณแม่ว่าจะตัดให้นางรำใส่แต่ไม่ให้ใส่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ออกงานนะคะ เอามาขายเลขายรถให้กับท่านนะคะ กระโปรงลายลิซ่านะสวยมาก ตัวละ190 บาทค่าเย็บยังไม่ได้เลยนะคะ ค่าเย็บตัวเนี้ย300 บาท ค่าเย็บกระโปรงลิซ่าเนี่ย
อุ้ยตายตายตายโอ้ย
ตัวหนึ่ง300 บาทนะคะลายลิซ่าเนี่ย แต่วันนี้คุณแม่มาโปรยท่านตัวละ190ลายลิซ่าทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้ไซส์ L ค่ะ ไซส์ L ก็อยู่ที่ L 31ใส่ได้ ไซส์ L นะคะ190 บาทกระโปรงผ้าคามลายลิซ่านะ ลายลิซ่าลายขอรวมพล ลายลิซ่าลายขอรวมพล180พอค่ะไม่ต้อง190 F มาได้เลยมีทุกเบอร์มีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL นะ มีไซส์ M ไซส์ L ไซส์ XL สวยมากๆเลย โปรโมชั่นท่านพิเศษแล้วตัวละ180 180นะคะ อันนี้ไซส์ L ค่ะ ไปยังเครื่องมาขายถือ คุณแม่ตัดมาเรียบร้อยคุณแม่ลงปั่นเครื่อง ปั่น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 เนี่ยปั่นสะอาดแล้วสีมันล่ะออกมาเป็นสีบูยีน คุณแม่ก็เลยเอามาขายถูกเลยนะเนี่ยปั่น ปั่นเป็นกองเอามาปั่นกะว่าจะ ให้แบบ ไม่ให้สีมันตกก็แล้วไปปั่นนะ เนี่ยสวยมากเลยลิซ่านะคะ ออกมาเป็นสีบูยีนเลย180 บาทมีทุกเบอร์มี M มี L XL 2XL ค่ะ ท่านใน FF ได้เลยนะคะ 180 บาท ค่าตัดยังไม่ได้นะคะ ช่างยุเป็นคนตัดนะคะ กระโปรงนี้ ไม่ใช่ช่างยุที่ช่างวาลีค่ะ ช่างวาลีเป็นคนตัดค่ะ ขายให้หมดลดให้สุดท่าน F เลยนะคะ ขายให้หมดลดให้สุดท่าน F ได้เลยนะคะ ขายให้หมดลดให้สุดขายถูกๆเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะกราบขอบพระคุณ FC สายบุญนะคะ ท่านชอบ ผืนไหนลายไหนท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย 081 ค่ะ 380 4338 ต่อไปจะเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปผ้าซิ่นชาวบ้านมาลงนะคะ อย่าเพิ่งนอนนะคะ รอดูคลิปต่อไป วันนี้จะลง2วันนี้ลง3คลิปแล้วเนาะคลิปแรกชาวบ้านมาส่งของใช่ไหมคุณแม่ก็ลงเนาะก็มีคน F มาเยอะแยะมากมายกราบขอบพระคุณมาก คลิป2ก็เป็นคลิปกระโปรงแล้วก็กางเกงลดราคานี่แหละค่ะ คลิปที่3จะเป็นดักแด้รหัส2ทับนะ รหัส1ทับก็ยังมีเยอะแยะมากมาย ปกติราคาซิ่นที่แม่จะไลฟ์เนี่ยผืนละ600 650 800 850 แต่วันนี้คุณแม่มาโปรให้ท่านอยู่ที่390 450 มี2ผืนหมดแล้ว สีเหลืองสดใส 450 หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ แล้วมีผ้าเม็ดสวยๆ รอดูรอ F กันนะคะกราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ